โอเคมีเด็กน้อยอยู่ตรงฝั่งแม่น้ำ คิดว่ากูจะทำอะไรกับเด็กน้อยดีวะน็อต <laughs> ฆ่าดิวะ
เล่น แรงเฮมจอน
เอ๊ะตาย
นี่ครับทุกคนผม Domerlost และวันนี้เราอยู่กันในเกม Wizard West นั่นเอง
ศาสตร์มีอะไรน็อตนั่นบทกูเว้ย เฮ้ยเฮ้ยมันหลบมันหลบ นี่ทำอะไรวะ
ไงวะมึงไงวะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
มึงไงวะ
เฮ้ยอุ้ยกูหิวนะตายไปโอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในแมปพ่อมดละกันนะสิ่งที่เราจะทำในวันนี้ก็คือเราจะไปไล่ตบเด็กแล้วก็ฟาร์มอะไรนิดหน่อยเช่นปล้นธนาคารกันแล้วก็ roleplay มาเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์กันเถอะเฮ้ยน็อตเหมือนจะมีคนปล้นธนาคารมาน็อต เฮ้ยทำอะไรอยู่วะเพื่อน
ไปเลย ซัดเด็กอะ
แต่ตรงนี้มันเป็นเลขนับถอยหลังก็คือมีคนปล้นธนาคารอยู่นะทุกคนเขากำลังแบบถือถุงเงินแล้วก็แบบโหบหนีอยู่อะเราจะไปตามล่ากัน
ได้ดิ เราไม่ได้เป็นโจรนะเว้ย
ตอนแรกว่าจะไปปล้นธนาคารแล้ว
ไม่ไกลอยู่นะโฟร์
ใกล้อยู่เหรอใกล้แล้ว
ถ้าดูจากแมปมันไกลอยู่นะเว้ยไกลอยู่ไกลขอบแมปอะโฟร์
เฮ้ยไม่ไกลไม่ไกลกูใกล้ถึงแล้วเนี่ย อ้าวล่วงล่วงล่วง ไอ้หนุ่มไปไหนเฮ้ยวับมันวับ วับวับไปไหนวะ
นู่น
ไปนู่นเหรอ
ไม่สแตมินามันก็หมด
ตายแล้วปะ
เรียบร้อยโดน
ตายแล้วโอ้ไปที่ธนาคารดีกว่าเว้ย เราก็มาใกล้ถึงคิงแบงค์แล้วทุกคน นี่น่าจะเป็นวิธีหาเงินที่เร็วที่สุดของพวกเราแล้วนะแล้วก็ได้ตบเด็กด้วย ทันไหมวะเฮ้ยไม่ทันว่ะน็อต
จริงได้
โอ้อะไรวะ
ไม่ทันไม่ทัน
เฮ้ยโดนไล่โดนไล่
เฮ้ยแต่เรามี ไอ้พวกกับ1,800อยู่นะพวกรอยัลอะ
เฮ้ยรอยัลเฮ้ยนี่ไงเราหลอกเอาของก่อน นี่หลอก ตาย
ไม่ต้องออกแล้ว
ไม่หลอก
พึ่งมาก
ตายตายเอ้ยตายเอ้ยโหดอนมึงฆ่าไปแล้วโอเคแลกคนละตัวเว้ยเดี๋ยวนะมึงยิงกูเหรอ
เอาโทษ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 
เก็บหมดเก็บหมด ตัวละ1,800 เว้ยทุกคน
เออเออโทษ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 
<laughs> นี่แหละเราคือดาร์กวิซาร์ด ไหนได้เงินได้อะไรเท่าไหร่
เฮ้ยโอ๊ตข้างหลังข้างหลัง
ลังเลยครับ
ข้างหลังมีข้างหลังมี
แต่ว่า
ข้างหลังมีรอยัล
เราย่อกำลังไป
เหี้ยมันเท็กซัสว่ะ
เฮ้ยเอ้ยสวมมงกุฎด้วยหวานเจี๊ยบ เฮ้ยน็อตระวัง โอเคได้อยู่สวย เฮ้ย มาดิกระดูกคนระเบิดเว้ย ตายหมด
เฮ้ยเฮ้ย เอาจังวะ
<laughs>
มันดุว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเอาผ้าคลุมล่องหนดีกว่าน็อตไปเอาไปเกียนดีกว่าเว้ย artifact แต่ละชิ้นมันก็มีความสามารถแตกต่างกันนะทุกคนมันจะขึ้นตาม
ได้เด็ก
map เป็นมงกุฎสีฟ้าอะไรวะนี้ โดยเราจะมาเอาชิ้นนี้กันคือชิ้นนี้ก็เป็นล่องหนซึ่งมันใส่แล้วมันสามารถล่องหนได้ ปุ๊บ โคตรเกรียน
แล้วคือในแบบมันไม่เห็นเลยด้วย
แต่ระหว่างล่องหนนะเราก็ไม่สามารถใช้ skill อะไรได้นะตอนนี้มีใครอยู่ใกล้เราไหมไม่มีไอ้น็อตตรง Royal Keep อะน็อตมีเต็มเลยว่ะเอาไงวะเพื่อนไปไหม
สองสามคนเอง
เฮ้ยชิว
เอาก่อนก็ได้
ไม่ไงมันไปหยิบมงกุฎแล้วน่ะมันจะจาก3คนจะกลายเป็น1,800อะน็อต เฮ้ยน็อตมันอยู่ใกล้น็อตมันอยู่ใกล้เห็นไหมเห็นไหม
ตรงไหนอะ
นี่ตรงแมงมุมอ่ะอยู่ตรง ที่มันรอย่อคลิปอะล่างรอย่อคลิปอีกทีอะน็อตเห็นปะ รออยู่เนี่ย
พี
เปิดหมวกแล้วรอตอนที่มันรูดกล่องก่อน เนี่ยมันตีกับแมงมุมอยู่ตอนเนี้ย รอครับ รอมันฟาร์มไป แล้วเราจะฉวยโอกาสตอนที่มันเปิดกล่องแล้วก็บูม ระเบิดกลายเป็นโกโก้คัน ตาย เฮ้ยยังไม่ตายเออ เฮ้ยมันหนีทัน ยังไงวะ เฮ้ยน็อตช่วยด้วยน็อตกูโดนแล้วไงอะกูโดนแล้วไง
เราไม่ทัน
<laughs> เฮ้ยกำลังเสริมอยู่ไหนไอ้หนุ่มหรือน็อตเราไปปล้นธนาคารเดียวมาข้างบนอะข้างบนไม่มีคนไปเลยนะเว้ย
อุ้ย วอดเอาจริงเหรอนั่นมันอิกนีเซียมแบบ5โตรวดเลยเลย
ตอนนี้น็อตอยู่ไหนอะ
ใกล้ๆกับ ไอ้ตรงสะพานทาวน์สแควร์
สแควร์เอ้ยอ๋อเห็นแล้วน็อต มันกำลังบวกกับใครอยู่อะเฮ้ย เอ้ยมันโจมตีเฮล หยุดนะเว้ย อะไรไหนวะ เฮ้ยน็อตชิบหายแล้วกูเล็งผิดตัวน็อตโทษ
เรียบร้อยเลย EP ไปเลย
เฮ้ยเล็งผิดตัว
ได้กี่ร้อยเนี่ย400เองเหรอ
เออ เฮ้ยมันหายไปไหนวะ เฮ้ยมันหายไปแล้ว ไม่ตายสิเฮ้ยอย่าหนุ่มอย่าแย่งของพี่ ถึงไม่แย่งเราก็จะฆ่ามันอยู่ดีครับ โดนไป มาดิ มีปีกเหรอมีปีกเหรอ มีปีกแล้วเฟี้ยวเหรอ ฮิว เฮ้ยเดี๋ยวโดนลุม เฮ้ยเดี๋ยวน็อตเฮียมึง โอ้ เฮียตกใจหมดเลย skill ใส่กูเฮ้ยมีตัวน็อตมีตัว
เอาเรียบร้อยแล้วเราย่อไปละ
ได้โอเคสวย ไปมงกุฎกันจะ drop เฮ้ยน็อตมีรอยย่อมาหาเราน็อต เฮ้ยน็อต
ยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยไอ้เชี่ยมึงยิงใส่กูเนี่ย
เรียบร้อย
เฮ้ยเกือบโอเค
เฮ้ยโฮสมา
เฮ้ย มึงใครวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยกูโดน ตายแล้วปะตายยังไม่ตาย
เกือบสองนัดสองนัด
ยังไม่ตายอีกเหรอ อ้าวเฮียมันข้ามได้เหรอ ตาย โอเคตายทันอยู่ วู้เกือบไปแล้วไหมล่ะ โอเคมีเด็กน้อยอยู่ตรงฝั่งแม่น้ำ คิดว่ากูจะทำอะไรกับเด็กน้อยดีวะน็อต <laughs> ฆ่าดิวะ
เล่น แรงเฮมจอน
เอ๊ะตาย ขาหมด เออ ตายตายหมดเว้ย เอาน็อตโทษทีน็อตเอามึงดีกว่าเฮ้ยน็อตรอย่อน็อตรอย่อ เอ๊ะรอย่อหายไปไหนวะตายแล้วเหรอ ไม่ทันเห็นว่ะ
นี่อ๋อสะพานสะพาน
สะพานเหรอไหน
นั่นน่ะ
บนนั้นไม่ใช่รอย่อน็อต มึงก็จะฆ่ามันใช่ไหม
ใครสนเราใครสนเรา
เดี๋ยวเอาหมดเลยเออ เปิดหีบ อุ๊ยอันนี้มีของดีซะด้วยของสีฟ้าเฮ้ยน็อตกูได้เพชร
ของดิ
กูว่านายต้องเอาไปขายก่อนวะ
มันไม่ใช่ของนายแล้วล่ะ
เออ ไปนู่นแล้วน็อต มันไกลไม่ได้ skill เนี่ย
<chuckles> เรียบร้อย
ตายแล้วเหรอ เนี่ยเรานี่มันโหดจริงๆเลยว่ะ
น่าจะโดนบอมบาด้าโพสไปก่อนวะ
<laughs> ปึ๊บ แล้วก็ไม่มีคนปล้นธนาคารตรงนั้นเหรอแต่เราจะทำหน้าที่เป็นคนดีแล้วครับ ตามจับโจรกันดีกว่า
ใช่ฉันเองเลยแหละ อยากได้ก็มาเอาดิ
<laughs> เอาน็อตปล้นด้วยน็อตไปไกลกันหมดแล้วอ่ะเรามาปล้นของเราเองดีกว่า
ฮะ
เลอะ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  นี่ ได้อะไรเอ่ย
ระวังโดนโจรปล้นอีกทีนะเว้ย
ได้สีเทา โอ้โหไม่มีสีทองให้เลย ปุ๊บ ได้ลาวอฟไปนู่นดีกว่า เกือบไปแล้วไหมล่ะ นี่แหละครับสูตรการปล้นธนาคาร โอเคตอนนี้มีใครตามมาไหมไม่มีแต่เหมือนจะมีคนอยู่ใกล้ๆแถวนี้ฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน็อตกูโดนลุม โอ้โหตายเลยไอ้บ้าเอ้ย
ไหนไหนไหนตรงนู้นเหรอ
เออดิตรงใกล้ๆกับรอยัลคีปอะ
เออโอ๊ต รอย่อรอย่อรอย่อ
ไล่ไล่ไล่ตามไปตามไปตามไป
หนีไปแล้วว่ะ
มาเอ้ยมันหนีทันเหรอวะชิเบะชิเบะนะเว้ย
เรียบร้อย
บุ้ม
เรียบร้อย
ทำไหนวะ เอ้าอันนั้นน็อตดีกว่าโทษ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 ทำไมมันติดตามเมื่อกี้เวทกูมันติดตามเหรอน็อต เอ๊ะแต่มันมีคนอยู่ใกล้ๆเราน็อตเห็นไหม
ทำไมเราต้องไปแหล่งเงินให้คนอื่นด้วยวะในเมื่อเรา
มีคนไปเก็บมงกุฎแล้วอะ เราไปเอาไอ้นั่นดีกว่า Hello what's up guy
โอ๊ตอยากเก็บอะเก็บได้เลย สุดท้ายแล้วไอ้พวกนี้มันก็แค่แห
what's up guy บูม
ล่งเงินเท่านั้น
เฮ้ยมันตายมันตาย เกือบละ โอเค
ตายละ
แปด <laughs> ตายเลยเฮียมันเพิ่งเก็บอะน็อตสีเขียวที่อยู่ใกล้เราอะเห็นไหม แล้วก็มีสีแดงด้วยนี่ว่าเก็บไม่หมดเลยละกัน
แล้วมีคนตามมาวะ
เอ้ยโดนกูโดนเคาน์เตอร์น็อตกูโดนเคาน์เตอร์ โอเค เกือบละ เกือบละ โว้วโว้วโว้ว
เรียบร้อย
อือ โอเคตาย เก็บหมดเก็บหมด
เอาไปนู่นเหรอ เออเรายก
เฮ้ยยังมีอีกเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยมันไม่กลัวไงวะ เฮ้ยหายไปไหนวะ
เฮ้ยลองหน
ล่องหนเออ
ไอตัว ลองหนเออลองหนลองหน รอมันยังไงมันก็จบเตะเราไม่ได้
เห็นไรไล่น็อต ตาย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  โอ้เดี๋ยวมัน
เฮ้ย
สองคู่หูเอ็มปีศาจเนี่ยวะน็อตเราใครเก่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์แล้ววะน็อตกูอยากพูดอย่างนี้เลย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครตามมา
ข้างหลัง
เฮ้ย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 มันแค้นแค้น <laughs> ไอ้เหี้ยมันว้ามาหาเลยว่ะน็อต มันฆ่าเราได้มันจะได้ 1,000 อะน็อต
มันเสิร์ฟไปที่เลยว่ะ ความตาย
มาแล้วจ้า เฮ้ยได้ของฟรี โอ้ได้มาตั้ง1,800แล้วก็ได้ถุงนี้ด้วย สวยเลยน็อต เฮ้ยหลังหลังน็อตหลังหลังหลัง โอ้ชิต ลำบากเป็นบ้าเลยฮะ
ร้อย
ตายตายไหม ตายโอเคตายแล้วตายแล้วน็อตฆ่าได้ปะหรือเปล่า
บท ได้ แน่นอนอยู่แล้ว
ไม่มี skill แล้ววะ
ระดับนี้
เออขอ loot ก่อนแล้วกันไม่รู้ loot ทันหรือเปล่า
เออ เอาว่าจะไปเจอคนที่มีอิมเพอรัมนะเว้ย
เฮ้ย
เวทควบคุมจิตใจ
นั่นกลัวไอ้แบบอยู่ดีจิตก็หลุดอ่ะน็อตรู้ตัวทีก็อยู่ในคุกอ่ะ
<chuckles> อยู่ดีๆก็แบบ AFK autopilot เลย
เออ โอ้โห ให้ตายดิพี่ชาย เฮ้ยน็อตระวังโอเคกูขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค เฮ้ยยังมีใครอีกวะน็อต
โทษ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 
ยังมีอีกปะเอาน็อตดอนยิงกัน
ไม่มีไม่มีไม่มี
หมดหรือยังเอ่ยโมจะได้เอาของไปขาย
เออ
เฮ้ยน็อตมีคนตามมาน็อตมีคนตามมา
ใช่
มาสวย โอเคตายหมดเลย
ได้
เอาของไปขายดีกว่าเว้ย ตืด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 ว้าวได้มา 4,000 What ใครเปิดมาระเบิดหรือวะเฮ้ย
ใช่
เฮ้ยน็อตกูโดนโจมตีกูโดนลอบโจมตี ฮึบ
ตรงไหนตรงไหน
โอเคกูไม่น่ารอดแล้ววะ
ไม่น่านอนเลยเหรอ
ใช่ โอเคมันตายแล้วน็อต ขนาดมันเปิดก่อนนะเนี่ย
รอดูแชทเลย
เฮ้ยค่าหัวกู 2,000แล้วน็อต
<chuckles> เฮ้ย
เฮ้ยน็อตเราย่อ2ตัวน็อตเราย่อ2ตัว เห็นปะเราย่อคลิปเราย่อคลิป
เราจะคลิปเหรอ
เออกูบวกเลยนะ
ได้ดิเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แป๊บนึงขอ ซอยกับไอ้พวกเด็กพวกนี้ก่อนหาเรื่อง
เฮ้ยมันหนีว่ะ กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยมานี่ มันจะทนได้แค่ไหนกันเชียววะโดนสตันขนาดนั้นอะฮะ เฮ้ยมันฮิวอ่ะน็อตมันฮิวเรื่อยๆเลยว่ะ
เหี้ยเอพิสโกอะ
เออ เฮ้ยมันหนีไปไหนวะ
ช่วยละ ไหน
หนีไปนู่นอยู่นู่น โอเคได้
เจอละ
มาละ โอเคอีกมีอีกตัวหนึ่งเอาเลยน็อต ตัวนั้นกูให้มึง เอ๊ะแต่กูอยากได้เงินเหมือนกันวะ โอเคน็อตฆ่าได้
เรียบร้อย
เฮ้ยน็อตเห็นไหมน็อตเห็นตรงคิงแบงค์ไหมน็อตเห็นปะ5 ตัว
เฮ้ยจังหวะนี้แหละได้เวลาละอีกนิเซียมห้าตัวรวด
ใจเลยน็อตไปเลยเฮ้ยมันว้าไปแล้วว่ะ ทันไหมเนี่ย3 ตัว3 ตัวเว้ย เฮ้ยเฮ้ยน็อตโทษโทษโทษไอ้ชิเกือบโดนน็อต
เกือบละเกือบละ
หลังเว้ยน็อตหลัง เอ้ยมันเก่งน็อตมันเก่งมันเก่ง โอ้ชิตแย่ละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน็อตเมื่อกี้คาถานั่นมัน
อ้า
ชิบหายแล้วบ้า
เออ
ไอ้
เรียบร้อย
2,000พวกเราไปแล้วน็อตทุกคนดูคาถาเมื่อกี้มันต้องแบบคาถาแต่ละอย่างมันต้องใช้แบบเงินซื้อปลดล็อกใช่ไหมแล้วดูที่คาถานี้
3,000
<laughs> 1.6 ล้านโอ้ my god แวบ แล้วก็รอ
โอ้รู้เปล่าว่าเราสามารถแบบหยิบไหเท่าไหร่ก็ได้นะเว้ยจากใครก็ได้อะเพราะฉะนั้นมานี่
ฮะ เฮ้ย โอเค อีกตัวป่ะน็อตรู้สึกมีตัวป่ะ
วอต วอตขอไหหน่อย <chuckles>
<laughs> อยากได้ก็มาเอาดิวะน็อต สวัสดีคา
เอาได้ดีวะ
ตคูเอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ อึ้งนะน็อตโดนกูนะเฮ้ยระยะประชิดมึงรอดได้ไงเนี่ยเอาเลยน็อตเอาไอ้กูไปเลย แล้วมึงจะโดนกูตามเก็บทีหลัง เฮ้ยเอ้ยมีผ้าคลุมดอกได้เวลากูใส่ผ้าพันคอแล้ว เก็บดีไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเก็บเลย โอเคมึงเก็บแล้วมึงก็ตายเพื่อน <laughs> 1,800หวานเจี๊ยบ อยู่ไหนวะ
อืม
มันอยู่ไหนเอ่ย
assassin มาแล้ว
อ่านี่ไง
อืมสองตัวแล้ว
โอเคได้ตัวหนึ่งละ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้หนุ่ม เรามาอย่างเป็นมิตร เออ
<chuckles>
หายไปไหนวะโอเคตายตายหมด เฮ้ยเกือบไปละ โอ้โดนตัน
เด็กๆบอกโอ้โหพี่ไม่มีเกียรติเลยอ่ะโอ้
เกลียดอะไรนี่มันโลกของการล่าเว้ย ไม่ฆ่าก็ถูกฆ่า ตาย
<giggles>
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ปล้นธนาคารละ
มีแต่ฆ่ากับถูกฆ่าว่ะไอ้เหี้ย
กูเข้าเส้นแล้วนะตอนนี้กูเข้าเส้นละ
ไวกิ้งเหรอโค้ช
โอเคใครดูมาถึงช่วงท้ายคลิปกันละก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงกับการที่มาตบคนในเซิร์ฟนี้หรืออยากให้ผมแบบรีวิวเกมนี้อีกหรือแบบมี map Roblox อะไรมาแนะนำอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้แหละแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ